เปิดความสวยไอดอลสาวที่แบมแบมGOT7สารภาพว่าหลงรักข้างเดียวมาหลายปี ถือว่าฮือฮาไม่น้อย เมื่อแบมแบมวงGOT7เล่าความในใจว่านายอนทไว้เป็นรักข้างเดียวของเขาสมัยเป็นเด็กฝึกค่าย JYP Entertainment ในรายการแบมแบมโฮมแบมเฮาซี EP 0.9 ซึ่งทั้งคู่รู้จักกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อายุ 13 ปี เนื่องจากพวกเขาเป็นเด็กฝึกค่าย JYP Entertainment ร่วมกันอีกด้วย โดยแบมแบมได้เกริ่นก่อนว่า ก่อนอื่นเลย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ผมกับพี่จีเฮียว แขกรับเชิญของรายการ สนิทกันครับ ตั้งแต่ผมมาเกาหลีวันแรกจนถึงตอนนี้ เธอก็เป็นเพื่อนที่ดีมาตลอด ผมคุยกับพี่นายอนบ่อยกว่าตอนนั้น ผมเคยรักพี่นายอนข้างเดียว จำได้ไหม งานนี้ทำเอาจีเฮียวทไว้ แขกรับเชิญถึงกับหุบยิ้มไม่ได้ ถึงความจริงใจของหนุ่มแบมแบม พร้อมบอก นายนี่ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยจริงๆนะ เท่มากแบมแบม แบมแบมก็ได้เล่าเพิ่มว่า ตอนนั้นผมอายุ 14 ปี อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ไม่ใช่เหรอ เมื่อได้ยินเช่นนั้น จีเฮียวก็ได้พยักหน้า พร้อมทิ้งท้ายว่าเธอสวยมากจริงๆ